สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้อง โอ้ยคือมืดแต่ย่างบังไฟกัน เมื่อนี้เรียนอยู่ที่บ้านนี่ยังเนาะผมจำบ่ได้ ตำบลพรสำล้าน อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องมองแต่งตัวผมนี่ล่ะ นะฮะนั่งโซเลกีตาร์กันก่อนสิออกสากพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิงทีมงานตลก ข้าเจ้านั่งกินนี่อย่างกันบู โซกันเล็กๆน้อยๆหัวหัวกัน พาพี่น้องเบิงครับ
บางคนก็เลยหมัก
เขา Happy Birthday ว่าไง
ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศหลังเวทีมื้อนี้ทีมงานเล่นอยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ปั้นเลย
ตำบลพรสำราญบ้านอีหยังบุก็จื้อบ่ได้ดอก
หัว
สิมาโอยอีหยัง
กูชื่อว่า
กินอะไรกินอะไร
คนละยำ
ย้ำครับ
คนละยำ อันนี้คุณแม่น้อยพี่น้อง ว่าก็เห็นหน้าเห็นตาแล้วมื้อนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงบ่ค่อยมีค่ะ
เสียงแหบคือกันก็แหบแล้วล่ะนี่
อืม มันว่าโอ้ยว่าลงคอ
เขาเขา
วัดลูกพ่อคือกันแล้วโอ้
เหมือนอะไร เหมือนอะไรเหมือนอะไรก็คือ
หืม
เนี่ยมาท่านเขา
บ่หยังจะบ่อยากเว้าบ่หยัง
เออ
แม่สอนมาน้ำกินน้ำกินจะบอกกลัว
ไม่ให้เว้า
เป็นแม่ยังมันนั่นได้กินอีกเอาดังมาออกดังมาแม่บอมันติดมาท่านเขา
ให้เฝ้ากินเด้ ให้เฝ้ากิน เด้
แม่แม่โอ้แม่เจ้าสอนนี่โอ้
บ่ให้เบา
ย้ำกินจะว่าให้ใส่ได้กินเด้
มันมันมันแต่นัก
อันนี้อันนี้พระเอกแม็กวงศิลป์พี่น้อง
โอ้
นักร้องหมอลำผู้บ่เคยหายใจใส่อย่างเดียว
เด็ก เด็กหน่อยเด็กเด็กหน่อยพักกันว่าเจ้าไหม
ว่าจัง
ว่าเอาลิงมาทาแป้งมา
ไอ้อะ
ว่าได้ถึงเลย เด็กน้อยจุดเลย
เด็กหน่อยว่าไหมก็เครียดเลยก็เครียดเลยก็เครียดแทนเดียวเลยไหม เขาวางสัตว์ไหมเอาพูดได้คือเอาลิงมาทาแป้งพะนะเขาวางสัตว์ไหม
ขอโทษ
โอ้
วิ่งมาสิรอบบ้านอีกที
เหยียบหัวใจครั้งนี้
เหยียบเหยียบ
เดี๋ยวค่อยพาเดี๋ยวค่อยพาไปตีมัน
เชลีนป่ะ
<laughs> ฮะ
เชลีวะ
จิรีจิรีว่ากล้าว่าดอก
อีเสื้อลีน่ะก็ตุนแก้มสีนี่เนาะ
<laughs>
บ่พูดจบเกียร์ก็
ตุน
คือตุนใจในกรรมเลยไหม ไม่หลายเอ้ย
ตุนแต้มสี
กินย่ำพี่น้องกินย่ำ
กับกูจะแม่กูไปเกิดมา
ไม่ยังว่า <laughs>
ป้าพา ใจกูเลย ก็แล้วบางนางเอกงานน้อยนานมาดีๆอิตาลีงานตัดภาพมา โอ้ อสุรกายงานพัน บังไหมก็นี่เลย มันเบิ่งมันคือเบิ่งหนังตัวสัตว์
เออ
มันตันหนากล้องตื่นเลยนะ
จังขาดเล่นเนาะ
แต่ไม่กล้องตั้งกัด ครับพ่อ
บ่คัดแหละ
แม่นั่นโด
ทั้งมันออกจากนี่พ่อ
เต้นออกไปนะ
อันย่ำนี่ไปได้เฮียมาใส่นี่
แฟนเพลง ได้เฮียมาเดือนหนึ่ง
บ่ เอ้ย
เขาเจ้าก็เลยถือว่า ก็จะเขาเจ้าซื้อเขามานี่ล่ะ
บ่ สร้างว่า
ต้องซื้อต้องให้เงินเนาะ
แม่นซื้อป่ะปุ๊
ความซื้อแหละเพราะเราเราเป็นคนเราเป็นคนเราเป็นคน อื่นนะเงินเดือนเดือนละเจ็ดแปดหมื่น
โอ้
หลักอยู่บ่
บ่ลากแล้ว ได้อันพวกแม่ค้าทอดกัน
โอ้เห็นเล่าเก่งใจเล่าเลยว่าของเก่าให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งผู้หลักตั้ง จะตึก
เออ
เอากินก็จะเป็นอะไรพี่น้องกินใช่ปะ
เอากินกินกิน
บอกหลายไปบอกหลายไปพี่น้องมันจะมาตั้งไปเอง
เพราะว่าผมเป็นคนกินปวมกินรวมเนี่ย
ผมพูดแล้วมันลักเปิดแต้มไหนวะ หมูต้นมาลักเปิดก้อนแล้วไหม คุณน้ำมันกุ้งเล็ดเคิงโต เมื่อไหร่ครับกันนี้นะครับจะไม่เอา ย่ำครับย่ำ
เออ
ย่ำเอาเอาปลาบึกเอาเอากุ้งหลายเลย
ยังก่อน
กุ้งแล้วกุ้งหลายเลยพี่เลย
เว้ยเขาใช้กุ้งสด
กุ้งหลายเลยเนาะ
เส้นนี้
กลับมาจะได้เปิดแล้วนะ กุ้งเหลือตัวเดียว
เออ หลังเวทีพี่น้อง วันนี้เรียนอยู่ที่บ้านอิหยังบุดอกจำบ่ได้ดอกบ้านอิหยังก็ได้
ว่าว่ามันคนทางนี้บอก
คนทั้งนี่แหละแต่ว่าบ่ฮู้บ่ฮู้บ้านนี่
ตัวแตกกว่า
เออบ่ได้ชัวร์เลย
ตัวเจ้าบ่จากคนคู่เมืองมาของวัดแก็บ
ตำบลปบุญพรสำราญอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ โอ้ยเสียงแหบแล้ววัดลงคอ มื้ออื่นไปต่อที่บ้านไม้ชัยพจน์
คือจะบอกปรมาจารย์ดับ
ผู้ใด
ใช่ใช่ใช่ ปาสนามาวัด
โอ้ย เสียนเราอะ
เห็นบ่วะ เห็นบ่วะ
เห็นแล้วเนาะ
คนบอกของเมืองเลย
เออ
น่า
น้องวิว่าแก้วตาเรา
เขาก็ยังไปเงี้ยนเล่าอยู่ ยังไงหลังเงิน
ไปลองข้าวโอเควะ
ฮะ
ลองข้าวโอเควะ
ไอ้มีรถ
โอ้เผ็ด
ไม่ได้ลองแต่ไปกินลาบเป็ด
อีแตน อะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เพชรเพชรเพชร
เยี่ยมแล้วก็เลยเผ็ด
ของหมกม่วนด้วยวะ
เจ้าเจ้าเคยมาอยู่น้ำพญวีระพงษ์ปีปีแรกปีปีเท่าไหร่
ปีไปอยู่
เอ่อมาอยู่น้ำพญวิรพงศ์นี่ปีแรกนี่คือ ปีใดก่อนเหรอ
เอา ปีแล้วร้องเพลงไหนแล้วออกสุดเทพสุดใด
มังแม่เขาครับ
มักมีเขาเลยบ่
มังแม่เขาสุดเก่าเด้
บ่แม่นบ่แม่นตั้ง
แรกแรกเริ่มเลย
บ่แม่นบ่แม่นตั้งวงแล้วรุ่นตั้งวงเลยบ่เจ้าน่ะ
แม่นครับ
ปีสี่เจ็ดแล้ว
ปีที่สองปีที่สอง
รุ่นรุ่นรุ่น
รุ่นแรกรุ่นแรก
รุ่นบุกเบิก คือเดี๋ยวเบิกแต่เงินไหม
โอ้รุ่นบุกเบิก
เออล่อเบิกแต่เงิน ว่าเป็นตาหน้าจังวะ
บุกของหาเราทั้งรถอ่ะ
เออ
เข้ามารุ่นบุกเบิกได้ไหมแต่จากพวกนี้
เออ
รุ่นบุกเบิก
คือ บ่ท่านได้จ่ายเงินนะ
เออ
บุกทั้งรถเลยกับเบิกขึ้น
บุก บุกขึ้นไปเบิก
บุกขึ้นไปเบิกแล้วบอก
อ่า บุกเบิกรุ่นบุกเบิก เบิกนะครับผมอยู่ไถนารุด
แต่หน้าหุด
เออ
มันไทยหน้าหลุด
ต้องไถนารุด
รุ่นแรกรุ่นแรก
เอาไทย
บ่แมันเพิ่นตั้งวงปีแรกเลย
รุ่นบุกเบิกนี่แหละ
มันเพิ่นเพิ่น
ไม่ว่าท่านไม่บริการไปเบิกเงิน ผมมาใส่รุ่นนี้ก็เบิก
วันนี้อยู่อยู่น้ำเพิ่นได้จักปีแล้วก็หายไป
ไม่หายเลย ไม่หายเลย
อยู่น้ำได้สามปี
ไม่ได้มาเลย
ห้าศูนย์ไปเป็นทหาร
โอ้
ทหาร
เป็นที่ทหาร
นั่น
ทหารคืออยู่โดนแต่คือซีอยู่สี่ปีมัน
บ้าบอกสองปี
บอก ทำใจหน้าอีก
โอ้เจ้าที่ทหารมันดอก
ก็เลยไปเป็นทหารอีก
แต่นะ เลื่อนเลื่อนนั่นบ่
เออ โอ้
ออกไปแล้วไหมเรียนไปแล้วจบไปแล้ว
มิตรไปยังเมียนาย
เรื่องง่ายนะปีนึงเป็นสามปี ที่น้าไปอีกกลับมาอีกเรื่องอีก ไปจ้างต่อเลย
ไปเป็นทหารอยู่สองปี
เขาจ้างเปียงให้หยัง
ลูกสาวเขาเลยลูกเขาน่ะไม่ไม่เลย
เดี๋ยว ไปเป็นทหารอยู่สองปี
เขาจะเอาไปเฮ็ดหยัง
เรียนทำมันมันน้อยมากเลยนะ
แล้วเป็นทหารจักปี
ครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
ทหารหาสองปี
คุยกันเล่นหลังเวที
แล้วว่า
แต่ว่าไปเจ็ดอัน
รับรายการสองปี อยู่รับได้อย่างนี้ตลอดชีวิต ครับ